สวัสดีจ้า ก็มาถึงอาหารเย็นเนาะจ้า ก็จะมาลองอาหารร้านนี้ ร้านเพิ่นชื่อว่า Al Graspo เดี๋ยวหนูจะเขียนลิงก์ไปแล้วกัน <laughs> เขาก็จะมีการเสิร์ฟมีน้ำเนาะจ้า พวกหนูก็สั่งมามันก็จะมีน้ำเปล่า น้ำ เอ่อ เอ่อ อัปโปโลเนาะจ้า มันจะเป็น ถ้าไผกินโรเซ่เนาะจ้า คงจะรู้ว่าอัปโปโลตัวนี้ มันแบบเป็นน้ำแบบน้ำดื่ม ดื่มอัปโปโลช่วงก่อนอาหาร เอ่อ สำหรับค่าหัวเนาะจ้ะ เขาคิดค่าหัวคนละสามสิบห้ายูโร แต่ว่าอาหารบ่มีการ์ดให้เรา เอ่อ เป็นเมนูอาหารนะจ๊ะ บ่มีการ์ดให้เราเบิ่งว่าเป็นอิหยัง คือประมาณว่าเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอาหารจะเข้ามา นี่อันดับแรกนี่ก็จะเป็นหอยนะจ๊ะ เขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้ ซีฟู้ด รายการต่อมาแต่บอกตรงว่าหนูจำบ่ได้จ้ะ ชื่ออาหารยากโพด แต่ว่ารสชาติอาหารหนูจะบอกว่าแซ่บ แนะนำได้เด้อจ้ะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าไปแถว เอ่อ Grada See เนาะจ้ะ แถวๆเนี่ย ให้ ให้ไปลองได้เด้อจ้ะร้านนี้ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในเนาะจ้ะ เข้าไปในข้างในเลยอ่ะ มันจะอยู่ต้นทางเลย ตรงที่เราจอดรถ เพราะมันต้องจอดรถ มันจะมีหม้องจอดรถแล้วก็ต้องเข้าไปข้างในอีกจ้ะ สำหรับเมนูอาหารนี่ก็จะมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ มีทั้งหมด ถ้าหนูจำบ่ผิดนะ ทั้งหมดนี่สิประมาณแปดรายการ อาหารนี่จะมาเรื่อยๆ มาแบบแปลกหูแปลกตา ซึ่งจำบ่ได้อีหลีว่ามันชื่ออิหยัง แต่ว่ารสชาติบอกว่าโอเคใช้ได้เลยจ้ะ สำหรับหนูคิดว่าอาหารที่อยู่ข้างในที่ติดกับ เอ่อ ทะเลเนี่ย จะ จะแซ่บ แต่หนูลองแล้วหลายร้านหนูว่าอาหารมันบ่แซ่บสู้ที่อยู่ข้างนอกบ่ได้ อันนี้ก็พากันอิ่มแล้วเนาะจ้ะ ก็ย่อยอาหารด้วยกัน มันจะมีให้เราช้อปปิ้งแถวนั้นได้เนาะจ้ะ เราก็ย่างเล่นเลาะไปเรื่อยๆยามมื้อแลง บางจุดบางหม้องเขาก็จะมีโชว์พวกเพลงมาจั่งซี้ล่ะจ้ะ โอเปร่าแหน่ อิหยังแหน่ ร้องเพลงหลายอย่าง หลาย option เดี๋ยวหนูจะย่างต่อไปเรื่อยๆนะจ้ะ แล้วก็เบิ่งชมมีอิหยังแหน่
ตอนยามมื้อแลงเนาะจ้ะ คนก็จะออกมาดินเนอร์กัน เสร็จแล้วก็เขาจะมีบูธเรียงตามเนาะจ้ะ ให้คนแบบว่าสามารถที่จะไปดื่มไปลองพวกไวน์ได้จ้ะ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจก็ไปลองไวน์จั่งซี้เนาะ เออ แล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งก็จะมีแบบการแสดงเป็นคอนเสิร์ต เพราะมุมนี้มันเป็นประมาณพวก tourist พวกเอ่อของคนท่องเที่ยวเนาะจ้ะ มาท่องเที่ยวเขาก็จะย่างชมอิหยังช่วงนี้อะจ้ะ
เดี๋ยวหนูจะขอโตย่างไปหาหม้องนั่งเดินจักหน่อยก่อนนะจ๊ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย